ก็เธอมาเยี่ยมมาทำมือกันในวันไหว มาทำมือเฮาได้ตกคุมฮักเป็นคนมีอกมีใจเมื่อเยอาสานาห่างจะอีโบจะเกิดจะได้ถ้าหากครั้งนี้เธอหักปิกมามันคงจะดีต่อใจอูกันกู้วันตั้งแต่ฉันนั้นตื่นนอนถามกันทุกที่กินหรือยังนะครับตอนมีความรู้สึกดีดีเป็นจะอีไปก่อนและเฝ้าคอยห่วงใยบอกฝันดีไว้ตอนเข้านอน
สวัสดีครับหมู่บอล
สวัสดีครับ
หมู่บอลช่วยแนะนำตัวที่เป็นตัวเองให้ฟังหน่อยครับ
ครับผมหมู่บอลนะครับจากเชียงใหม่ครับสังกัดก๊อตครับผม
อืมเมื่อกี้พอมากๆเลยหมู่บอลชอบเล่นดนตรีเหรอครับ
ชอบเล่นกีตาร์ครับก็เล่นกีตาร์เป็นส่วนใหญ่เลยครับผม
แล้วหมู่บอลชอบแนวไหนล่ะครับ
ถ้าถามจริงๆแล้วเนี่ยพี่หมูชอบร้องเพลงไทยแล้วก็สากลนิดหน่อยนะครับ
อืมหมู่เข้ามาในสังกัด God Agency ได้ยังไงครับ
ต้องต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าจริงๆก็มีน้องคนหนึ่งที่มาชวนพี่หมูมาเข้านะครับจริงๆก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่สังกัดก๊อตตั้งแต่แรกนะครับก็เป็น วี เจ ทั่วไปธรรมดานะครับแล้วก็ มามาอยู่สังกัดก๊อตก็มาแรกๆเลยเหมือนกัน
หมู่ช่วยนิยามความเป็น วี เจ ของหมู่ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ความเป็น วี เจ ของหมู่เหรอครับก็ ทำทุกวันให้มีความสุขแล้วกัน นะครับอย่าอย่าจะทำอะไรที่มันฝืนตัวเองนะครับก็ให้เป็นตัวเองให้มากที่สุดนะครับ
แล้วที่หมู่มาเป็น วี เจ นี่ปรับตัวเยอะไหมฮะ
ไม่ได้ปรับตัวเยอะเลยนะก็ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองมากๆนะครับแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนแบบ เป็นตัวของตัวเองอะตอนเป็น วี เจ
งั้นแสดงว่าเสน่ห์ในหมู่อาเสน่ห์ในตัวหมู่นี่ก็คือการ